ค่ะ แล้วต่อไปนี้เราก็จะเรียนในส่วนของไวยากรณ์เรื่องนานินานิซาเซเตคุดาไซนะคะ ซึ่งมีความหมายว่าขอให้ ขอให้จุดๆๆนะคะ เป็นการขออนุญาต ขออนุมัติ ขอให้บุคคลที่พูดเนี่ยกระทำนะคะ หรือขอให้ยอมให้เกิด ยอมให้เกิดกริยานั้นๆขึ้นเถอะนะคะ ก็ทีนี้เนี่ยอย่าสับสนนะคะกับแพทเทิร์นที่แล้วที่เราเรียนไปเนี่ยที่บอกว่าเป็นเรื่องของการอนุญาต ผู้ที่เป็นประธานในประโยคเนี่ยเป็นผู้อนุญาตให้ ให้อีกบุคคลหนึ่งกระทำนะคะ แต่ในกรณีนี้เนี่ยคือผู้ที่พูดเนี่ยขอขออนุญาตเป็นผู้ขออนุญาต ผู้ที่พูดเป็นผู้ที่ขออนุญาตให้เกิดสิ่งนั้นๆขึ้น ผู้ขออนุญาตให้ได้กระทำสิ่งนั้นๆนะคะ เรามาดูที่ประโยคตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ ข้างหน้าก็ใส่รูปให้กระทำธรรมดานะคะ ตรงนี้ไม่มีอะไรยาก
ตอนนี้กระทรวงศึกษาธิการมีนโยบายเปลี่ยน
ค่ะ ในรูปประโยคนะคะ
ที่
ประโยคแรกค่ะここで
ไม่รู้
働かせてください。ここで働かせてください。คำประโยคนี้ผู้พูดคือวาตาชิใช่ไหมคะ
พวกโรงเรียนไอเนี้ยมันจะชอบเป็นชุดญี่ปุ่น
ขอให้
ใช่ใช่เหมือนพยายามเปลี่ยน
ทำงาน ขอให้ได้ทำงานที่นี่เถอะ หมายถึงตัวเราเองนะคะ หมายถึงขอให้ดิฉันได้ทำงานที่นี่เถอะนะคะ ในกรณีนี้อาจจะหมายถึงทำงานที่ที่บริษัทนี้ หรืออาจจะหมายถึง
เมื่อก่อนชุดไทยซีซีจะเป็น
ขอทำตรงนี้เถอะตรงนั้นมันเสียงดังมากเลย ทำไม่ไหวอะไรเงี้ย ขอทำตรงนี้ได้ไหมก็เป็นได้นะคะ
ตอนนี้อุดรหนังก็เปลี่ยนไปแล้ว
ต่อมาค่ะ
เป็นกระโปรงสีน้ำเงิน
มาดูอีกประโยคนึงนะคะ
แล้วชุดจะไม่มีเอ้ยแต่อันนั้นมันจะเป็นบวส
娘さんに会わせてください。
ชุดกวาดรู้อะแต่มันเป็นมช
娘さんに会わせてください。ประโยคนี้นะคะ มีความหมายว่า
ก็ยังเป็นมอรู้อยู่
ขอให้
เห็นจะเป็นกระโปรงสีน้ำเงินอะ
ผู้ที่พูดคือ ขอให้ผม
ลายสก๊อตอะ
ได้พบกับลูกสาวของคุณเถอะครับ ขอให้ผมได้พบกับลูกสาวของคุณเถอะครับ ประโยคนี้นะคะ อาจจะเป็น ก็อาจจะเป็น
เซเลอร์มูน
ที่ไหนเซ็กซี่ที่สุด
สมมุติชายหญิงคบกันแล้วถูกขัดขวางอะไรเงี้ย ก็เลยพูดกับพ่อหรือแม่ของเขาว่า ขอให้
ข้าวตั้งอะที่ไหนจะเซ็กซี่กว่านี้
ยอมอนุญาตเราเถอะอะไรเงี้ยนะคะ อนุญาตให้เราเถอะนะคะ
รู้จักมหาลัยไหน มหาลัยไหน
ในลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้ายังสับสนอยู่นะคะ จะมีการเปรียบเทียบให้ดูค่ะ การใช้ させてください กับการใช้ てください จะมีความหมายต่างกันนะคะ
ที่เอเปกตรงไหนที่ไหน
ตรงที่ว่าดูประโยคนี้นะคะ 薬を飲んでください。薬を飲んでください。
แจ็คกี้ว่ายังไง
อะไรนะ
ที่กรุงเทพที่เอเบกที่ไหนมีสาวสวยเยอะกว่า
ขอโทษนะคะ นอนเดะนะคะ เซนเซเขียนตกค่ะ โอเค
อืม
薬を飲んでくださいจะมีความหมายว่า กรุณากินยาใช่ไหมคะ อันนี้เนี่ย
ที่นั่นมีผู้ชายสวยเยอะกว่าไหม
ผู้ที่พูดไม่ใช่คนกินใช่ไหมคะ ผู้พูดสั่งผู้อื่นให้กิน เอ่อ ขอให้ผู้อื่น ขอร้องให้ผู้อื่นกิน
ลอง search อยู่กับ
กรุณากินยา อาจจะบอกคุณ A คุณ B คุณ C ที่ไหนก็ตามนะคะ แต่
เออมีเยอะ
ผู้พูดไม่ใช่คนกิน
ที่นี่มีเขาเปิดร้าน
ต่อไปค่ะ
ตัดผมใหม่
薬を飲ませてください。
ชื่อร้านเอกตัด
薬を飲ませてください。กรุณาให้ฉันกินยาเถอะนะ
เนี่ยมีร้านใหม่นะ
ได้โปรดให้ฉันกินยาเถอะนะ บางทีอันนี้อาจจะเป็นซินเดอเรลล่านะคะ อยู่กับแม่เลี้ยงใจร้าย
โม
ไม่สบายแม่เลี้ยงไม่ยอมให้กินยา ก็เลยขอแม่เลี้ยงว่า โอ๊ยให้ฉันกินยาเถอะนะ ไม่ไหวแล้ว ปวดหัวมากอะไรอย่างนี้นะคะ ลักษณะรูป させてくださいเนี่ยเป็นการขออนุญาตเพื่อให้ผู้อื่นยอมให้ตัวเองกระทำ
เรียนไปตัดที่ มีคนรู้จัก
คนที่ทำคือตัวเรานะคะ
เยอะ
ถ้าเราเจอ させてくださいก็ให้ตีความได้ว่า
ลูกค้า
สิ่งที่ให้กระทำนั้นน่ะ การกระทำนั้นขออนุญาตเพื่อให้ตัวผู้พูดหรือให้ตัวบุคคลที่เป็นประธานในประโยคนั้นๆทำนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเตคุดาไซธรรมดาจะเป็นการขอให้บุคคลอื่นนะคะ กระทำค่ะ